สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวไอเทมนะครับเป็นที่ชื่อว่านะครับ Dragon Killer นั่นเองครับหรือว่าเป็นกิจพิฆาตมังกรนั่นเองครับผมตั้งให้เองนะฮะก็คุณสมบัติของมันนะครับคือนี่ครับเป็นกิจที่ทำจากเขี้ยวของมังกรนะครับสามารถฟันผ่านหนังของมังกรได้อย่างง่ายดายนะครับไม่สนใจพลังป้องกันของมอนสเตอร์ประเภทมังกรนะครับแล้วก็ได้ XP เพิ่มขึ้นนะฮะ 10% เมื่อ ศัตรูเป็นประเภทมังกรนะครับถูกกำจัดนะครับก็คือเราสามารถ ตีมังกรได้แบบว่าทะลุ defense นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ damage มันค่อนข้างจะไม่เยอะมากนะครับ damage แค่ประมาณ110เท่านั้นเองถ้าเทียบกับดามาคัสที่ผมใส่นะครับดามาคัส MEC นั่นแหละ damage 118นะครับก็คือ damage เบากว่าดามาคัสนิดนึงนะครับก็มาดูกันว่าความแรงจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เปิด power maximize ก่อนนะ โอเคครับ หาเหยื่อก่อนนี่มังกรเขียวนะครับผม เริ่มแรกเอาดามาคัสจิ้มก่อน ปรับ240นะครับผมเอ้ย247นะครับผม โอเคครับ ผ่านไป Dragon Killer ครับผม เปลี่ยนมาเมื่อกี้247ใช่ไหมครับ ปรับขึ้นมาเป็น345นะครับผมแสดงว่านะครับคุณสมบัติในการทะลุ def ของมังกรเนี่ยใช้ได้ผลจริงนะครับขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับจาก247ขึ้นมา300กว่าเนี่ยเดี๋ยวหาเหยื่อรายใหม่ก่อนนะฮะ เอากดผิดลั่น เห็นไหมครับจาก240ขึ้นมาเป็น340นี่ ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมห่างกันประมาณ100เนี่ย ถือว่าเป็น damage ที่ทะลุ def ที่โหดมากนะฮะดูครับ247นะครับ345นะครับ100จริงๆนะฮะแสดงว่า def ของมังกรเนี่ยหายไปจริงๆนะครับผม ต่อมานะครับคุณสมบัติในการ ได้ EXP เพิ่มขึ้น 10% นะครับจาก monster ประเภทมังกรนะครับเดี๋ยวผมเอาดามาคัต ตีให้มันตายไปก่อนนะแล้วดู EXP กันนะครับผมEXP ตอนที่ไม่ใส่ Dragon Killer นะครับอยู่ที่ 2,096 นะครับผม เดี๋ยวเราไป หาเหยื่อรายใหม่กันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บมังกรเขียวนะครับจะได้เท่ากันนะฮะไม่เอามังกรฟ้าสิมังกรฟ้าเปลืองนะฮะ มาดูครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ มันเป็นดาบสำหรับฆ่ามังกรจริงๆนะฮะ นี่ นี่ครับ EXP เพิ่มขึ้นนะครับจาก 2,096 เป็น 2,305 นะครับแสดงว่าเพิ่มขึ้นนะครับ 10% จริงๆนะครับประมาณ200 กว่าๆนั่นเองนะครับผม ก็นะครับคุณสมบัติตรงตามที่มันบอกทุกอย่างนะก็คือไม่สนใจ def ของมังกรนะครับและได้ EXP เพิ่มขึ้น 10% นะครับ เมื่อ แทงมังกรตายนะครับถามว่ามีประโยชน์ไหม จริงๆแล้วมีนี้สามารถนำไปเจาะรูได้นะครับเมื่อเจาะรูจะมีอีก2สล็อตนะครับและเป็นอาวุธเลเวล4นะครับผม ซึ่งถ้าไปตีบวกก็ได้ Attack เพิ่มมาอีกเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ อาวุธเลเวล4ก็ตียากนิดนึงนะครับ แล้วก็การเจาะสล็อตเนี่ย ถ้าเจาะสล็อตเนี่ยแนะนำกันก็มีอยู่แค่ใบเดียวอ่ะจริงๆนะฮะก็คือ การ์ดที่ตีมังกรแรงขึ้น 20% นะผมจำไม่ได้ว่าเป็นมังกรเขียวหรือมังกรฟ้านะครับผม ก็นั้นแหละนะครับที่เป็นทำให้เราตีมังกรแรงขึ้นนะครับ เราก็จะตีมังกรแบบไม่คิด Def และตีแรงขึ้นนะครับผมแค่มีโง่ๆเนี่ยแทงกัน500แน่นอนนะฮะ แต่ถามว่าข้อเสียของมันมีไหมมีครับผมคือมอนสเตอร์มังกรในแร็กเนี่ยมีน้อยมากนะครับผมโดยเฉพาะในรีโวคลาสสิกเนี่ยรีโวคลาสสิกนี่นึกออกอยู่แค่5ตัวนะฮะคือมังกรเขียวมังกรฟ้าที่แบบนี้ใช่ไหมที่กิฟเฟนเนี่ย แล้วก็ มังกร HP มังกร HP ที่แมกมาชั้น2นะครับผม แล้วก็ Mutant Dragon ที่นู่นน่ะป่าโคโมโดป่าโนเลียนน่ะ นั่นนะครับผมนึกออกแค่3-5ตัวนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นมังกรนะครับซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมนะครับคือถ้าอยู่ map อย่างเงี้ยอย่างถ้าอยู่มังกรเขียวอย่างเงี้ย มันจะเทพมากนะครับสำหรับ Rogue อะไรอย่างนี้นะครับผม คือถ้าเจาะรูได้หรือถ้าไม่เจาะก็ได้นะครับมันก็ได้ EXP อยู่ดีแล้วก็แทงทะลุ Def อยู่ดีนะครับ มันถือว่าเป็น มีดทางเลือกครับผมสำหรับคนที่จะฝังตัวที่ไหนนานๆนะครับคือถ้าจะฝังตัวมังกรเขียวนานๆเนี่ยมีดนี้ดีมากนะครับผมคือได้ทั้ง EXP ได้ทั้ง damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับสามารถเจาะรูได้ด้วยนะครับผมและความแรงจะเพิ่มขึ้นอีกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือมันใช้ได้แค่2 map ไม่แมกมาก็ที่นี่นะครับผม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากหาอะไรใหม่ๆนะครับมาให้ Rogue ใช้นะครับคืออาชีพอื่นมันไม่มีอาชีพไหนใช้มีดหรอกมันมีอยู่2อย่างก็คือ Rogue กับแอดมีดนะฮะ แอดมีดก็ดีนะถ้าแบบว่าจะคิดจะฝังตัวอยู่มังกรนะฮะ ก็เป็นลองดูได้นะผมมีดนี้ เนื่องจากความไม่นิยมของมันนะราคาจึงอาจจะไม่ได้แพงมากมายเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังถือว่าคุณสมบัติใช้ได้ตรงตามเงื่อนไขของมันนะครับ มันเหมาะกับคนเฉพาะกลุ่มจริงๆอ่ะแบบว่าอยากฝังตัวอะไรอย่างนี้นะครับไม่เหมาะกับคนทั่วไปนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันก็เป็นการ test ให้ดูนะครับว่าคุณสมบัติมันใช้ได้จริงแค่ไหนนะครับแล้วก็มัน work ไหมนะฮะ ส่วนเรื่องราคาก็ต้องไปดูตามตลาดกันเองนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้เข้า feed ของ YouTube นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับคุณต่อนะครับ AN นะครับที่ให้ยืมมีดนี้มานะครับผม ก็เห็นเขาประมูลอยู่นะครับผมก็เลยแบบว่าเห็นเขาขายอยู่นะผมก็เลยแบบพี่ขอยืมหน่อยนะครับผมคุณต่อ AN นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ยืมมีดนะมาเล่นนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ